สวัสดีค่ะนฤมล จันทผา Rich Center จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ เหตุผลที่ตัดสินใจร่วมงานกับ Rich Network นะคะ ก็คือ 1 เลยข้อแรกเลยนะคะ การจดทะเบียนของบริษัทเนี่ยถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่างนะคะ ซึ่งเป็นเหตุผลหนึ่งที่สร้างความมั่นใจ ให้กับ เราเป็นอย่างมากนะคะ เพราะว่าบริษัทตอนนี้มีเยอะเยอะมากมายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นถูกต้องหรือไม่ถูกต้อง หรือบางคนอาจจะคิดว่ามันเป็นแชร์ลูกโซ่ไหมนะคะ แต่ของเราจดทะเบียนสคบถูกต้องค่ะ ข้อที่ 2 ก็คือ CEO นะคะกับทีมผู้บริหารนะคะมีความเชี่ยวชาญในการด้าน มีความเชี่ยวชาญในธุรกิจด้านเครือข่ายมาเป็น 10 ปีนะคะ ซึ่งเราคิดว่าเราสามารถฝากชีวิตไว้กับ Rich ได้นะคะ ส่วนข้อที่ 3 ก็คือสินค้านะคะ สินค้าทุกชิ้นของ Rich ทั้งหมด 4 ชิ้นตอนนี้นะคะ ตอบโจทย์นะคะ ก็จะมีชุด 3 นางฟ้า แล้วก็สินค้าเรียวที่เป็น สุขภาพนะคะ 4 ชิ้นตอบโจทย์ทุกชิ้นเลยนะคะ แล้วก็ถ้าใครแนะนำจะต้องประทับใจนะคะ แล้วก็ บริษัทก็การันตีด้วยว่าถ้าใช้ไม่ดีคืนตังค์ได้นะคะ ส่วนข้อที่ 4 มั่นใจในตัวเองค่ะ ว่าตัวเองทำได้แล้วก็จะนำพาทีมงานนะคะ ที่ตั้งเป้าหมายไว้ก็คือ 10 รหัสต้องมีรายได้หลักแสน สุดท้ายนี้นะคะ ขอฝากว่าถ้าใครอยากมาเป็นครอบครัว Rich Network ด้วยกันนะคะ ก็ติดต่อมาได้นะคะ ในเพจ Facebook นะคะนฤมล จันทผา แล้วก็เรามาเป็นครอบครัว เดียวกันค่ะสวัสดีค่ะ แล้วก็เจอกันคลิปหน้านะคะ